โอเคเอาละ แล้วเรา มะเขือเทศเราก็โตเต็มที่ เฮ้ย เราขยายบ้านมาฝั่งนี้ละเดี๋ยวเราค่อยย้ายแปลงผัก แล้วเราก็มีรถแล้ว นี่คนขายรถให้เรา เฮ้ยหวัดดี อันนี้คนที่เราผักผลไม้มาขายสวัสดี โอเค แล้วเราต้องเก็บผักก่อนอ๋อเราอยู่ในโหมดถ่ายรูปนี่ออกออกโหมดถ่ายรูปก่อน โอเค เก็บ เก็บ เก็บเก็บเก็บ เย้ สวยจังเลยมะเขือเทศ อืมเดี๋ยวแปลงผัก เดี๋ยวเขาย้ายก็ได้ปลูกตรงนี้ไปก่อน อืมก็ไปเอาเมล็ดพันธุ์มาอุ้ยไอ้มัน ฝรั่งก็ยังไม่ได้ปลูกรอบนี้ปลูกมันฝรั่งดีกว่าชั่วโมงนึงเลยเหรอ อ๋อ ก็ได้ฉันจะปลูกมันฝรั่งแล้วนะ ผลผลิตที่ต่างกันจะมีเวลาเติบโต เต็มที่และกำไรที่ต่างกันโปรดจัดสรรเวลาที่เหมาะสมด้วยตัวเองอ๋อ โอเค ปลูกต้นไม้นี้แหละ ชึบ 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 หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง นี่ทำไมอากาศวันนี้มันหนาวเลย เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้า ขนาดเก้าโมงเช้ายังหนาวขนาดนี้นะ ฟึบ โอเคแล้วก็ปลูกทิ้งไว้ละ ปลูกไว้แล้วก็เก็บ เฮ้ย เรารดน้ำไปยังอ่ะ แปลงนี้เหมือนยังไม่รดน้ำอ่ะ อ๋อรดไปแล้วนี่ดินมันชุ่มๆแล้ว โอเคเก็บ ตึ้ง แล้วก็มีภารกิจอะไรอีกเรายังไม่ทำภารกิจอะไรอ่ะ อันนี้เรื่องราวใหม่ปลดล็อกเรื่องราวใหม่ อ๋อฟึบ อันนี้ด้วยเหรอขยับหน่อยโอเคอีโมจิท่าทางอ๋อ ส่วนอันนี้เป็นเดินทางกับเพื่อน โอ้ยเสียงโทรศัพท์ดัง ใครโทรมา อันนี้โทรมา ที่ฉันโทรหาคุณจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ชิวๆทางสมาคมเพิ่งจัดทำสมุดภาพของหมู่บ้านเสร็จมันมาเลยล่ะ พร้อมกันนี้เพื่อจะเป็นกำลังใจให้นักพัฒนาออกไปสำรวจเมืองพวกเราก็เลยมอบสารานุกรมนี้ให้กับนักพัฒนาทุกคนด้วยลองเข้าไปดูที่นาฬิกาของคุณได้เลย ถ้าคุณปลดล็อกของสะสมใหม่ได้ก็จะพบข้อมูลที่เกี่ยวกับสมุดภาพ แล้วก็นะ ถ้าอยากเจอแมลงนกหรือปลาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็อย่าลืมแวะเวียนไปยังพื้นที่ต่างๆบ้างล่ะ อืม ขอคิดเดี๋ยวนะ ว่ายังมีอะไรอีก ถ้าระดับการสะสมของคุณถึงระดับเกณฑ์ที่กำหนด สมาคมยังมีของขวัญพิเศษเตรียมไว้ด้วยนะ ลองทำกิจกรรมในหมวดงานอดิเรกเพิ่มเติมหน่อยละกัน และเพิ่มเลเวลขึ้นไปอีก เพื่อเอ่อเริ่มจากงานอดิเรกแรกของคุณอย่างตกปลาก็ได้ โอเค ตกปลาปลูกผัก เพิ่มไป ตรงว่าสายที่ไม่ได้รับ <laughs> ก็โทรซ้อนกันมาทำไมแล้ว อัตระอัตระ คุณอัตระ โทรกลับ โทรกลับ ผมกำลัง <laughs> มีโทรกลับเลย ผมกำลังถ่ายทำภาพโปรโมทให้หมู่บ้านอยู่ แต่รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรบางอย่าง ถ้าให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันน่าจะดี ชิวๆคุณถ่ายรูปเป็นใช่ไหม เป็นสิฉันมีกล้อง หยิบกล้องขึ้นมาแล้วจับภาพที่ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างสิ จะเป็นวิวหรือผู้คนก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนแล้วกลับดูเรียบเกินไปแล้วก็น่าเสียดาย ที่คุณเตรียมตัวมาซะอย่างดี คิดออกแล้วลองเพิ่มอิโมจิหรือท่าทางดู อ๋อโอเค เรามีอิโมจิแล้วเหลือท่าทาง และจะทำแบบอันนี้ก็ได้นะ แอบงีบหลับนิดๆ ภาพก็จะนิ่งๆสงบ อืม เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอิโมจิ อิโมจิ รดน้ำต้นไม้ ท่าทาง เนี่ย ท่าทางไม่มีเห็นปะ ยังบอกมี อืมอืมอืม สมุดท่องเที่ยว ทำไมเรา เราลืมกดอะไรหรอ อ๋อ นี่ไง แนะนำข้อมูล ผลผลิตที่ต่างกัน อ๋อ เรียนมาเมื่อกี้ โอเค ปั๊บปั๊บปะรับปั๊บ แล้วก็ เอ่อ ถ่ายกับ ถ่ายกับรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เดี๋ยวขับ ขับไปถ่ายครับ นี่นี่นี่ เอามุม มุมเดียวกับพี่นี่แหละ มา ฟ้าบ จริง ถ่ายด้วยกันเดี๋ยวซูมไปใกล้ดิ อ๋อ ถ้าเป็นโหมดนี้มันกดถ่ายรูปไม่ได้เด้อ โอเค เน้นมอไซค์ไม่เน้นตัวเรา ปั๊บ แล้วก็ บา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  กล้องเดี๋ยวนะ กดผิดกดผิด ฉายาเหรอ อ๋อ ทำสวนกับดอกไม้ โอเค คำเชื่อมคือปลูก โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ่ายรูปก่อน มองมอไซค์ โอเค เอ่อ ไปที่กล้องถ่ายรูป เน้น เน้นพี่ชายสุดหล่อ ปั๊บ จัดองค์กล้องใหม่ก่อน ปั๊บ พี่อยู่ตรง ปึ๊บ อ๋อ เรายังขยับได้อยู่ โอเค มีหน้าขึ้นหน่อย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ฟ้าท่าทางท่าทางกระโดดเหรอ อ่างั้นใส่อีโมจิไป อีโมจิ ติ๊ง โอเคแล้วก็ท่าทางกระโดดติ้ง ได้เว้ย ได้เว้ยดูดิดูดิ อุ้ยแต่ทำไมรูปมืดอ่ะ ทำไมรูปมันมืดอ่ะอันนี้ เอ๊ะหรือว่า หรือว่าจอเรามืดเองไม่นะมันก็ดูสว่างนะ ทำไมสิ กำลังปิ้น มันดูมืดจริงนะ คิดไปเองวะเนี่ย โอเค ถ่ายแล้วครับผม เปิดนาฬิกาเลย ต้องเรียกว่านาฬิกาหรือเรียกว่ามือถือดีวะ แก้ไขอ๋อรูปถ่ายเปลี่ยนได้ นี่รูปนี้มืดนี่รูปนี้ดูสว่างเฮ้ บันทึก <laughs> โอเค อ่ะโทรไปละ สวัสดีแอนนี่ที่จะโทรหาคุณจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าสไตล์ของนามบัตรจะช่วยให้คุณรู้จักอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้นถ้าคุณสนใจใครบางคนเข้าก็ลองแลกเปลี่ยนนามบัตรกันดูนะเพื่อจะได้เพื่อนกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นการขอเป็นเพื่อนแบบเจอหน้ากันเอ่อตามหาเขาจากตำแหน่งบนแผนที่ หรือไปที่บ้านเขาแล้วทิ้งข้อความไว้กล่องจดหมายอะไรก็ได้ทั้งนั้นเส้นทางสู่การเจอเพื่อนที่ใช่น่ะมีมากกว่าหนึ่งนะแต่นามบัตรน่ะคือกุญแจสำคัญของทุกเส้นทางเลย โอเค เมื่อเจอเพื่อนบ้านคนสนิทในหมู่บ้านเข้าใกล้ก็จะสามารถดูนามบัตรอีกฝ่ายได้โอเค เมื่อเดินผ่านหน้าบ้านของเพื่อนคนสนิท จะสามารถเปิดนามบัตรผ่านกล่องจดหมายได้ ในแผนที่และทุกที่สามารถเห็นรูปโปรไฟล์โอเคหมายความว่าไงเราไปตู้จดหมายบ้านเพื่อนแล้วก็หย่อนนามบัตรลงได้งี้หรอ อืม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 จริงอยากขยายแปลงผักเอยอยากขยายบ้านอีกแต่ว่าเอาทีละอย่างแล้วกัน ลองลองเดินไปบ้านข้างๆสิ ลองเดินไปบ้านข้างๆดูสิ มีวิ่งไหมอ่ะเอ้ยเราก็มีรถนี่เรากด อ๋อนี่ไงกดรูปรถก็มาเลย โอ้ยอย่างนี้ก็สะดวกอยู่เด้อ <laughs> น่ารักจังเลย กดหัวใจเอาลงดิ เอาตู้ไปรษณีย์เขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงนามบัตร เอ่อผู้มาใหม่เก็บตัวคนข้างแมว โอเค เอ่อ กรุณาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะเออโอเค เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันนะ โอเคแล้วก็ ปั๊บ โอเคเนี่ยเป็นการส่งนามบัตรแป๊บหนึ่งครับ อ้าวไหน กดกดทัวร์แล้ว ต้องไปหาเลย สวัสดีหุย หุย หุยหุยเขิน หุย เป็นเพื่อนกันนะหุยเขิน ไปแล้วไปแล้ว หุยเราเขินเราเขินเราเป็น introvert เราส่งจดหมายไปแล้วเราเขินแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านเขินเขิน ตึ๊ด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  โอเค แล้วไงต่อโอเคแล้วเอาไปใส่ที่ไม่ได้แอนนี่อีกแล้วเหรอ ชิวๆเหรอใช่ฉันเคยโทรหาคุณก่อนหน้านี้แต่เสียดายที่สายไม่ว่างที่ฉันโทรหาคุณจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าเจอคนที่น่าสนใจแต่ยังไม่เคยคุยกันมาก่อน คุณลองเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอีกนิดนะอย่างเช่นว่าลองวางร่มกาแฟไว้ตรงหน้าเขาดูเวลาที่นั่งดื่มกาแฟใต้ร่มนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะจะเริ่มคุยกันแล้ว ถ้าคุยกันถูกคอก็อย่าลืมแอดเพื่อนล่ะอ๋อนี่คือร่มกาแฟเหรอมีห้าอันโอเค โอเค เราเป็น introvert เราเขินเราขออยู่ในโลกเงียบๆได้ไหม โอเค หุ้ย หมับ สองร้อยโก รางวัลสมุดภาพ อุ้ยได้อะไรใหม่อ่ะ อ๋อมันไม่ใช่นี่ เฟอร์นิเจอร์นี่เฟอร์นิเจอร์ เฮ้ยแล้วว่าเราจะทำโต๊ะนี่ อันนี้คู่มือทำสวนโอเคได้มะเขือเทศละอ๋อ ก็จะเหลือมันฝรั่งเนาะ อือฮึ แล้วก็ตกปลาก็จะได้ปลาหมอคางดำเอ้ยไม่ใช่ปลาคาร์ฟดำมา แล้วก็ อันนี้อ๋อ โอเค อ๋อพวก ของประดิษฐ์ใหม่ได้ ของสะสม อืมฮึอ๋ออันนี้ได้มาใหม่ รดน้ำต้นไม้มอไซค์คันน้อย แล้วก็เหยื่อตกปลา ส่วนอันนี้สไตล์เสื้อผ้า โอเค อ๋อสไตล์เสื้อผ้าใช่แล้วใช่แล้ว เราว่าเราจะกด กดอันไหนนะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ ใช่แล้ว ผู้ชายสิ ใช่แล้ว นี่อยากได้อันนี้ อยากได้เซตนี้ อือฮึ เรามีอยู่แปดสิบสี่อัน แล้วก็อันนี้กดครั้งละสามเหรอ เอาอะไรดี เอาหมวกกันไหม ใช่เลยจ้า ดิบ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 กลุ่มสุ่มสุ่มสุ่ม ผู้พิทักษ์ทุ่งน้ำแข็ง ได้มาแล้วครับ ทรงผม โอเค อ่ะ ครั้งต่อไปเก้าเหรอ อ๋อ ถ้าได้แล้วจะติ๊กถูกงี้โอเค ฟึบ ดิบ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 ได้ทรงผมมาแล้ว ต่อไปก็เป็นได้ดาบไหมดาบดาบ ถุงมือก็ได้อยู่ กันหนาวกันหนาวโอ้ยช่วงนี้หนาวเลย ถุงมือก็ได้มา ไป ไปต่อไปต่อ แล้วก็ใช้ครั้งนี้ใช้สิบห้า ชิดดิบ ผ้าคลุมไหม อืม แว่น safety อืม แว่นกันหิมะหล่นใส่เรา ฟึบ ดิบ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  ยี่สิบเจ็ดละ เฮ้ยในที่สุดก็ได้หมวกมา หกสิบสไตล์เสื้อผ้า แล้วก็ เฮ้ยได้อีกครั้งหนึ่ง อืม อีกครั้งหนึ่งเหรอ เสื้อก็ได้ไม่ได้กางเกงไม่ได้เลย แต่อยากได้นี้ก่อนอะ เอาเนี้ย อยากได้เนี้ย เนี่ย ดาบแนวรบเย็นทานน้ำแข็ง อยากได้อันนี้อ่ะ ดิดดิดดิดเออเออ โอ้โหอันนี้มันแทบจะมองไม่เห็นเลยสายสะพายของผู้พิทักษ์อะไรเนี่ย หมดสิทธิ์แล้วสินะ โอเค ไม่เป็นไร แต่งตัวเท่าที่ได้แล้วกัน นี่ไปเคลียร์รางวัลใหม่ อ๋อ บูทสั้นนักสำรวจ นี่แว่นตา มีใบคาบด้วย เป็นลูกตาใหม่เหรอ สไตล์เสื้อผ้า สไตล์เสื้อผ้า ใช่เลย นี่แหละ รายละเอียด ชิง ได้มาหกสิบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าดาวสมหวัง <laughs> ดาวสมหวังโอเค แล้วใส่ได้ไหมอ่ะ อะไรที่เราได้คือเราใส่ได้เลยไหม ก็จะมี ทรงผมหมวก กอกเกิลเหรอ อ้าว อ๋อ อันนี้มันก็ทับกันสิ สายสะพายผู้พิทักษ์อยู่ไหนสายสะพาย แล้วใส่ยังไง ต้องไปที่ตู้เสื้อผ้าใช่ไหม ตู้เสื้อผ้าฉันอยู่ไหน เปลี่ยนชุดนี่ไง เปลี่ยนชุด โอ้นี่ที่บูทมาอ๋อโอเค เดี๋ยวนะ สรรพคุณมันต่างกันไง อ๋อไอ้นี่ความสวยงามสองความสวยงามแปด ปรับแต่งสมาคมโทนสีน้ำตาลบูทสั้นนักสำรวจโอ้ยหล่อกันเยอะ อันนี้อะไรปลาทะเลโนหนึ่ง ฟึบเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะดูมียศมีตำแหน่งอะถุงมือสีหนาว ปะจี้ ได้อยู่ได้อยู่ เออนี่ไงเดี๋ยวนะ เหมือนนักบินนะไม่เอา แต่แม่นี้มันดูดี อันนี้ดูใหญ่ไปอันนี้ก็ดูดี อันนี้ดูเออโอ้ยนี่มันต้องใส่เต็มยศอ่ะ ใส่นี้ไปก่อนเฮ้ยอันนี้เหมาะ เฮ้ย มันหนาวนะใส่รองเท้าไหม เฮ้ยเออให้มีลำๆมานิดนึงโอเค เอาแล้วทรงผมอ่ะ ไม่สิไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ทรง ตอนนี้ยังไม่ได้บันทึกชุดยืนยันออกใช่หรือไม่ยกเลิกอ๋อต้องกดบันทึกก่อน โอเคหรือทรงผมเมื่อกี้ได้ทรงผมมาใหม่ อ้าวแล้วทรงผมต้อง จังใดล่ะ เปลี่ยนทรงผมไม่ยังไม่เป็น ไม่เป็นไร เปลี่ยนทรงผมไม่ได้ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราว่าจะคราฟอะไรนะเราว่าจะคราฟโต๊ะยาวตัวหนึ่งวิบ้านยังรกอยู่เลย คราฟโต๊ะก่อน คราฟโต๊ะยาวอืมเอาโต๊ะไหนอะ อันนี้โต๊ะเล็กก่อนเอาไว้นั่ง นั่งตรงนี้ โต๊ะเล็กโต๊ะเล็ก ฉันได้โต๊ะน้ำชาไม้มาโต๊ะน้ำชาไม้โอเคอ่านถูกแล้ว ฉันได้โต๊ะน้ำชาไม้มาวางตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยนายเข้ามาในบ้านเรานายเข้ามาในบ้านเรานายเข้ามาในบ้านเรา นายขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านเราเลยเหรอ นามบัตร อ๋อโอเคคนใช้อารมณ์ยอดมนุษย์ เป็นเพื่อนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางโต๊ะน้ำชาก่อน เฮ้ย เปิดฟังก์ชันแชท คำขอเป็นเพื่อน โอเค เดี๋ยวนะเราขอวางโต๊ะก่อนขอบใจมากเราเปิดฟังก์ชันแชทได้เพราะนายเลย เฮ้ย สวัสดี เราโบกมือ เราโบกมือ หืม แฮนซัมขับปี <laughs> จุดจุดจุดครับ จุดจุดจุดครับ เฮ้ยคนไทย ครับ ไทยครับ เราพูดไม่ค่อยเก่งเขาชวนเราคุย ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ <laughs> เงียบทั้งคู่ ไม่รู้จะคุยอะไร ว่าระวังโต๊ะกันดีไหม วางโต๊ะก่อนละกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อมันมีส่งหัวจงหัวใจอะไรด้วยเหรอ Handsome ครับปี โอเค เล่นยังไงครับสอนหน่อย นั่นน่ะสิครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆ เหมือนกันครับ <laughs> มันอ๋อมันไม่ มันไม่มีแชทที่ค้างไว้เหรอ มันมีแต่ที่เราจะให้เราพิมพ์เหรอ แล้วเราจะดูแชททั้งหมดยังไง โอเค โอเค อ๋อ อืม ภารกิจเราต้องทำอะไรกัน เฮ้ย อันนี้เป็นกล่องจดหมาย อ๋อ ได้พบเพื่อนใหม่ได้กล่องจดหมาย โอเค เฮ้ย เป็นกรอบรูป น่ารักเชียว เขาได้พูดอะไรไหมอะ แล้วเราจะรู้ไงว่าเขาได้พูดอะไรไหม พี่ชายอายุเท่าไหร่ครับ <laughs> ในเกม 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 ในเกมสิบแปดครับ นอกเกม เยอะ มากครับ บอก ไม่ได้ ในเกมสิบแปดครับ นอกเกมเยอะมากครับ เยอะ เยอะจน ไม่กล้าบอก ถ่ายรูปคู่เพื่อนเลย เฮ้ยอันนี้เพื่อนคนแรก ชึบ นี่ได้รูปเพื่อนมาละ ได้รูปเพื่อนมาแล้วมันโหลดไงอะ จบเลยบอกมาเถอะครับ <laughs> จุดๆๆครับ เดาได้เดาได้ตาม สบายเลยครับ ขอไป ทำ quest ก่อน เฮ้ย เฮ้ยมอไซค์เขาเราขับขับได้ป่ะขับได้ป่ะ เฮ้ยเราขับมอเตอร์ไซค์เขาได้เว้ย ไม่แต่อย่าไปขับของเขาเลยเดี๋ยวเราขอขอไปนี่กัน ขับขี่ปลอดภัยนะเก่งมากเกิดอะไรขึ้นนักขี่ท่าทางตอนขี่มันเท่มากโอเค ถ้าอยากได้ยานพาหนะที่ที่แห่งนี้มุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่นั่ง เฮ้ยไม่ขัดขับรถเท่ๆไปตามเส้นทางได้เฮ้ยดีจัง ขับรถเท่ๆฟับ ขับขับไปทางไหนอะ ขับไปทางเส้นทางขับไปไหน โอ้โห ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมเถอะ ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมเถอะ เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปไหนเนี่ย เอาลองไปตัดต้นไม้ต้นนี้ดู โอเค ตัดตัดต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยได้ได้ได้ ตัดต้นนี้ก็น่าจะจี้หมดไหม ได้อยู่ โอเค แล้วก็ แล้วก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอไปพักก่อน จบคลิปแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายครับผมเนี่ยใต้ต้นไม้ต้องแบบ ต้องถือขวานเหรอ ไม่เราเป็นสายปลูกป่า ทำท่าแบบรดน้ำต้นไม้ เมื่อกี้ยังตัดต้นไม้เลย มารดน้ำต้นไม้ครับต้นไม้นี้ รุ่นปู่ผมปลูกไว้ครับผม แต่มันดีนะมันมองตามเลย มามองสิไม่มอง เนี่ยนะ เฮ้ยหรือว่ามันต้องเอาอ่ะมองมองแล้วเมื่อกี้มองแล้ว มองตามฟึบ เออเออไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ